เอาเลยครับ สวัสดีคุณผู้ชมผม KOS BUSTER และเกม Digimon World กันใน part 11 แล้วนะคุณผู้ชมครับก็ หลังจากที่ได้ Angemon มานะครับ เดี๋ยวนี้จะมาเดินทางกันต่อนะ แต่ก่อนอื่นผมขอดูของแป๊บ ของก็ มีส้วมพร้อมนะฮะ autopilot พร้อมอาหารพร้อมยาพร้อม ก็โอเคนะฮะ เดี๋ยวใน part นี้นะครับเราจะไปสำรวจที่เมือง Factorial ป่ะนะครับ Factorial Town นะครับ ที่เราเห็นจากการคุยกับเจ้าปาวานนะ แต่เรายังไม่ได้ไปนะฮะ แต่ก่อนอื่นวันนี้ผมขอดูก่อนว่าเนื้อนี่ เราเอาไปแล้วแหละ ถ้าเอาไปแล้วก็ไม่ต้องซื้อเพิ่มนะครับ งั้นเราเดินทางกันเลยนะ ไปที่เมือง Factorial Town นะครับ ไปสำรวจกันสิ Factorial Town นะครับ ที่เจ้าปาวานพาเราไปได้ข้อหนึ่งเลย เพลงขึ้นเลย แมปใหม่ที่เราไม่เคยมายังไงล่ะ ไหนดูสิ มีศัตรูหรือเปล่า มีจริงๆด้วย รอมัน ตรงนี้ได้อยู่นะครับ มันเป็นศัตรูที่เฝ้าด่านนะครับก็ พยายามอย่าไปสู้เลยครับมัน สู้แล้วจะนอกจากเปลืองเวลาเปลืองเลือดนะครับยังเปลืองตังค์อีกด้วย เฮ้ย นี่ยังไงเพื่อน ต้องพยายามหลอกล่อมันนะครับ คือเราไม่ต้องกลัวไม่ได้สู้นะครับ ยังไงเราก็ได้สู้นะ อาจจะเป็นสู้บอสหรือว่าสู้กับ monster ที่มันเราหลบไม่ได้ครับมันต้องสู้อยู่แล้ว ตอนนี้ขอเดินก่อน มาตรงนี้มีตัว เอ้ย ตรงนั้นมีรูลงหรือเปล่า หรือเป็นฉากวะ เดี๋ยว มีตัวอื่นนะครับ กับตัวหุ่นยนต์ ลงได้นะครับ เอาเดี๋ยวเปลี่ยน map ได้เหรอ มาที่ท่อนะครับ เดี๋ยวนะ อ้าว ตรงนี้ไปไม่ได้นะครับ ข้ามไม่ได้ เปลี่ยน map เฉย มีอีเวนต์นะครับ นี่มันอะไรกันเนี่ย เกิดอะไรขึ้นนะอีซ่า เดี๋ยวนะ หมอกที่มันเหม็นเป็นบ้าเลย มันแปลกจริงๆ ดูเหมือนมันจะสกปรกมากเลย อ้าว หรือห้ามอยู่นาน อยู่นานแล้ว เดี๋ยวเกมอนกลายเป็นตัวขี้ปะเนี่ย เดี๋ยวตรงนี้ตัน แสดงว่าทางไปคือตรงนี้ หรือเปล่า อ้าว ตรงนี้ก็ตันเหรอ แสดงว่าตรงนี้เป็นตัวคีย์ นูเมมอนแนบรู้สึกไม่ค่อยดีเลย นายโอเคหรือเปล่า ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ ที่นี่นายอยู่ที่นี่เหรอนะครับ ฉันรู้สึกไม่สบายไม่มีพลังเลย นายดูแย่เหมือนกันแหละใช่ มันจะแย่ขึ้นอีกอ้าวเดี๋ยว ต้องหาทางแก้ว่าทำไมถึงเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น มันปล่อยน้ำมาจากทางไหนกันเนี่ยต้องไปเช็คดูหน่อย ตัวคีย์นะครับ ตอนนี้ปัญหาของนูเมมอนคือ เหมือนได้รับสารในนี้ป่ะที่มันเป็นสีชมพูชมพูนี้นะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนก่อน กลับมาที่เมือง Factorial Town นะครับเป็นเมืองโรงงานนั่นเอง ตามชื่อนะฮะ เราจะต้องหาทางแก้เพื่อช่วยนูเมมอนล่ะ แต่ก่อนอื่นลงมาตรงนี้ก่อน ตรงนี้ไปได้นะครับ แมปนี้ เฮ้ยเดี๋ยวตันเหรอ ตรงนี้ล่ะ เอ้าแมปนี้ตันแนบ อาจจะต้องมาในภายหลังหรือเปล่าไม่แน่ใจ มันจะมีทางตรงนี้ไปได้นะครับเอ้ย มีดิจิมอนยืนอยู่ตัวหนึ่งนะครับ เป็นตัวฉากกับตัวคีย์วะ เข้ามาตรงนี้ก่อนละกันนะครับไม่รู้ว่ายังไง ตรงนี้มีดิจิมอนน่าจะเป็นตัวคีย์ แอนโดรมอนนะครับ ทำไมนายถึงเข้ามาที่เมืองแห่งนี้ได้ ถ้าเกิดว่านายไม่มีธุระที่นี่แล้วก็ออกไปโดยด่วนเลยนะครับ อ้าวเดี๋ยว ไม่ถามเรื่องท่อหน่อยละเพื่อน มันไม่ถามเรื่องท่อนะครับมันคุยกันเหมือนเดิมเลย แสดงว่าตัวนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับนูเมมอนเหรอ เดินทางต่อนะครับตรงนี้เหมือนจะไปได้ ไหนดูสิ ตรงนี้ มีศัตรูสองตัวมันยืนนิ่งๆเดี๋ยวผมให้อาหารดิจิมอนก่อน เอาเนื้อชิ้นใหญ่ไปเลยเพื่อน คำรามแบบนี้แสดงว่าอิ่มนะครับไปลอง อ๋อต้องคุยแหละ กาดโดมอนนะครับนายทะลุไปทางนี้ไม่ได้ คือตอนนี้เนี่ยมันต้องมีการทิ้งน้ำเสียไปที่ท่อฉันจะต้องหาสาเหตุให้ได้เลยนะครับก็พยายามคุยกับดิจิมอน2ตัวนี้นะ พวกนายหลบหน่อยได้ไหมนะครับได้โปรดอะไรประมาณนี้ นายไปไม่ได้โดยไม่มีการได้รับอนุญาตจากคนที่ เป็นธุระให้นะครับประมาณนี้ แต่ฉันกำลังรีบอยู่นะ ขอโทษทีแต่ว่านายต้องมีคำอนุญาตก่อน โอเค เดี๋ยวจะไปหาทางมาเอง ต้องไปคุยกับตัวเมื่อกี้แน่ๆเลย ข้างล่างไม่มีอะไรนะครับ กลับไปที่ห้องที่เราเจอกับเจ้าแอนโดรมอนนะครับใช่ไหมชื่อแอนโดรมอนหรือเปล่า มันแอนโดมอนหรือแอนดรอยมอนหรือมันอันเดียวกันไหม ตัวนี้นะครับแอนโดรมอน ในมาที่นี่ได้อย่างไรนะครับ เราคุยกันเรื่องนั้นทีหลังได้ไหมตอนนี้ฉันต้องเช็คก่อนว่าโรงงานเนี่ยเป็นยังไง คือตอนนี้มันเกี่ยวกับความเป็นความตายเลยแหละ ขอแบบ ทางผ่านแล้วฉันได้เข้าไปหน่อยนะครับประมาณนี้ ฉันไม่ค่อยเข้าใจถึงสิ่งที่นายกำลังทำนะ ฉันเลยให้ใบอนุญาตกับนายไม่ได้นะครับ คือตอนนี้มันมีดิจิมอนกำลังจะตายอยู่เพราะว่ามีการปล่อยน้ำเสียจากโรงงานไปนะสิ จากโรงงานอย่างนั้นเหรอเป็นไปไม่ได้ ถ้ามันมีน้ำเสีย โรงงานของเราเนี่ยมีระบบจัดการน้ำเสียที่ทำงานได้อย่างดีเลยนะ แล้วนายจะรู้ได้ยังไงว่ามันทำงานได้อย่างดีถ้าเกิดว่านายไม่เช็คก่อนเนี่ย คอมพิวเตอร์ของพวกเราเนี่ยมันทำงานได้ perfect ในกรณีที่มีเหตุฉุกเฉินขึ้น Net Keeper จะทำลายระบบทิ้ง หมายความว่า Net Keeper เนี่ยจะต้องทำงานโดยสมบูรณ์แบบตลอดเวลาไม่ใช่หรือไงอย่างนั้นน่ะนะครับ Net Keeper เนี่ยจริงๆแล้วเป็นอีกชื่อหนึ่งของไจโรมอน คนที่เป็นดิจิมอนระดับสุดยอดระดับ ultimate ยังไงล่ะนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวดิจิมอนแหละ เพราะฉะนั้นการตัดสินของเขาแล้วก็สติปัญญาของเขามัน perfect มาก เดี๋ยวเขาเป็นดิจิมอนเหรอเวนเอ้ยนี่มันปัญหาหนักแล้วนะเนี่ยได้โปรดขอ ใบอนุญาตหน่อยเข้าไปข้างในเนี่ย ไปเดี๋ยวนี้นะครับไม่ให้เรานะ เราก็สะบัดไปหนึ่งที ไจโรมอนนะครับ คือเรานี่น่าจะกลัว ดิจิมอนมันบ้าคลั่งนะครับก็เลยทำงานผิดปกติไง เดี๋ยวกลับมาคุยตรงนี้ก่อน ถ้าไม่มีก็ต้องสู้ไปได้หรือเปล่า อ่ะ มันพูดเหมือนเดิมอ่ะ ทำยังไงกันดีนะเฮ้ยเดี๋ยวมี dialogue เพิ่ม ข้อหนึ่งได้เวลาเปลี่ยนกะแล้วนะครับเหมือนบอกเหมือนหลอกปะ ข้อ2นะครับให้ฉันผ่านไม่งั้นฉันจะสู้นะครับประมาณนี้นะลองข้อหนึ่งดิ มันยังไม่ถึงเวลาเปลี่ยนกะอ้าวเดี๋ยวมึงฉลาดอีกนะครับหลอกไม่เป็นผล ข้อหนึ่งอย่างนั้นเองเหรออย่าห่วงไปเลยนะครับข้อ2แล้วจะเปลี่ยนกะเมื่อไหร่นะครับตอบข้อนี้แหละ ลองดูนะครับ การเปลี่ยนกะจะเริ่มขึ้นตอนเที่ยงคืนและตอนเที่ยงวันนะครับ midnight และก็ noon นะ โอ้อย่างนั้นเองเหรอ ใกล้เที่ยงแล้วนี่แหว่า เนี่ย เที่ยงแล้ว หรือมันต้องออกแล้วเข้ามาใหม่ ใช่ไหม น่าจะใช่นะคุณผู้ชมครับ ไหนดูซิ ว่าจะได้ผลไหม นี่ไงไม่มีคนเฝ้านะครับไม่มีกาดเลย ไปดีครับทางโล่งนี้เข้าเลย ก่อนมันมา เราเข้ามาที่บริเวณโรงงานแล้วนะครับตอนนี้ มาถึงก็เจอศัตรูเดินเลย ต้องหลอกล่อนะครับห้ามชน เราไม่อยากเสียเวลาสู้นะครับตอนนี้ เปลืองของเปลืองเวลานะครับ ตรงนี้ต้องขึ้นมาตรงนี้มี2ตัวแต่เหมือนจะเดินล้อได้ ตรงนี้เข้าได้ป่าวะเฮ้ยเข้าได้เฉย เฮ้ยมีทางลับนี่แหว่า HP chip นะครับ MP chip แต่ถือไม่ได้แล้ว แบบนี้ต้องกิน จริงๆไม่ค่อยอยากให้เท่าไหร่นะครับเพราะว่า ยังไงเดีย ผมรู้สึกว่าเกมมอนกำลังจะหมดอายุไขแล้วนะMP chip นะครับ เกรมอนของเราตอนนี้ ให้กินไปแล้วกันนะครับยังไงช่องมันก็เต็มอ่ะ คือผมไม่ค่อยอยากให้นะครับเพราะว่ารู้สึกว่ามันใกล้หมดอายุแล้วเดี๋ยวต้องเลี้ยงตัวใหม่อยู่ดีนะครับ เป็นวัฏจักรของเกมนี้นะ แล้วก็ของเกมดิจิมอนโดยทั่วไปนะครับที่จะมีการ หมดอายุไขนะครับ ตรงนี้ตันโอเค ตรงนี้ขึ้นได้โอ้ยเดี๋ยวไม่ทันมองเกเรมอนนะครับ สู้แหละเพื่อน คิดดีแล้วเหรอจะมาสู้กับเรา โอ้โหเลือดกูไม่มีเลยนี่ว่าเดี๋ยว โยนของก่อนเลย ตัวนี้นี่ มันตีเราช้านะครับมันเป็นสายแบบพวกตัวขี้นะครับมันจะอ่อนนิดนึงเห็นไหมเรายิงมันอย่างเดียวเลย มันตีฟรีเลยฮะ มันตีฟรีจริงๆเนี่ยโอ้โหง่ายๆไปครับจุดนี้ บอกเลยว่าเผาขี้ เรียบร้อยครับ เละเลยนะครับนี่คือที่มาของคำว่าเละเป็นขี้นั่นเองนะครับถุยไม่ใช่ครับ ได้ตังมา 1,300 บาทนะครับ ไปเลยมึงยืนขวางนะครับตัวนี้นี่เหมือนบังคับสู้นะเพราะตรงนี้ทางมันแคบเลยมันแทบหลบไม่ได้เลย ตรงนี้เข้าได้ป่าวะ เอ้าเข้าได้เฉย มันนึกว่าจะเข้าได้เนี่ยเมื่อกี้ทางขวาก็ยังมีทางไป งั้นเดี๋ยวผม ไปดูข้างๆก่อนแล้วกัน <laughs> ยังไงดีวะเนี่ย เลือกไม่ถูกก็ต้องไปทางไหน เพื่อตรงนี้ตันนะครับเดี๋ยวขอดูก่อน เฮ้ยตรงนี้ก็มีประตูเหรอ ชิบหายแล้ว ข้างล่างก็มีศัตรู ผมว่ามันไปได้อีกยาวแสดงว่าประตูนี้จะเป็นประตูที่ตันนะครับเข้าไปอาจจะเจอทางตันนะ มั้งนะ แต่คิดว่าใช่นะครับ เข้ามาด้านในตรงนี้ มีใครบางคนอยู่ที่นี่นั่นมันใครนะอ้าวเดี๋ยวเฮ้ย ไจโรมอนมะเนี่ย ใช่เลย ไจโรมอนนะครับก็บอกว่าฉันจะทำลายทุกอย่างพวกคอมพิวเตอร์เร็วๆพวกนี้ อ้าว นี่ไงไจโรมอนมันบ้าคลั่งจริงด้วยนะครับเหมือนตัวอื่นๆในเกาะ นี่มันเขาเป็นคนทำลายเหรือนี่เฮ้นายทำไรเนี่ย ใช่แล้วฉันจะทำลายทุกอย่างเองทำลายทุกๆอย่างที่มันแย่ยังไงล่ะ ชิบหายแล้ว ต้องสู้แน่นอนครับ boss fight แน่นอน เวเดอร์เขาเป็นบ้าไปแล้วแต่เขาเป็นดิจิมอนแบบ ultimate ด้วยแต่ต้องหยุดเขาอยู่ดี ฮิฮิฉันจะจัดการพวกเกให้สิ้นราบคาบเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โหดิจิมอนร่างสุดยอด สู้กับเกมอนที่เป็นร่างโต เอาแล้วแหละ มันปล่อยอะไรไม่รู้กูโยนยาก่อนเลยกูโยนยาก่อนเลยจุดนี้เลือด 5,600 เลยเหรอวะ โอ้โห600มันตีแรงเหมือนกันนะเนี่ย แต่เมื่อกี้เราเพิ่ม HP ชิปมานะครับก็จะดีหน่อยนะครับ ยังไง ยิงไม่ทันนะ มันเร็วใกล้ๆเราเลยนะครับมันเร็วกว่าเราด้วยซ้ำมั้งเนี่ย เกมอนลุยยืนเฉยๆ 5,300 แล้ว ยังไง มันล็อกเป้าเรายิงได้ก่อนนะครับก็เลยไม่โดน damage เราทำให้ตายกันหน่อยเอ้ยเดี๋ยวมันทำอะไร โอ้โห900 900เลยเมื่อกี้กูโยนรัวๆจุดนี้โยนรัวๆเกมอนยิงมันยิงมันเพื่อนโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทำให้ตายมานะครับรอ จะกดเลยอย่างงี้ ยังไงล่ะเพื่อนแบบนี้เขาเรียกว่า counter attack เผาตูด 1,500โอเค สู้ได้นะครับไม่น่ายากโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมีเหมือนกันมันมีเหมือนกันโอ้โหเดี๋ยวกูโยนรอเลย เฮ้ยทำไรอ่ะ เหมือนจะวางระเบิดไว้เหรอ ก็ไม่น่ากลัวเท่าไหร่ แต่ถ้าไปโดนก็อาจจะแรงมากๆจะโดนไหมเนี่ยเกมอนมึงอย่าเดินไปโดนนะเว้ย แลกกันไปก่อนแลกกันไปก่อน ไอ้ระเบิดนั้นมันยังไงไม่รู้ ไม่รู้ว่ามันโดนเองได้หรือไม่ เกมอนแต่เองจะเดินไปโดนแล้วกันเป็นพอ เราทำให้ตายขึ้นครับจุดนี้ รอครับ โดนกดใช้ก่อน เอาเดี๋ยวกดท่าไม่ตายไปแล้วแต่ว่าโดนโอ้โหกลายเป็นตัวพิกเซลโดนมันก่อนท่าไม่ตายติดนะครับยังไงวะเนี่ย แล้วยิงทีละ10แล้วมันตีเรา500โอ้โหเมื่อไหร่มันจะตายเอ้ยคืนกับสภาพแล้วคืนกับสภาพแล้วฮิวก่อนฮิวก่อนเลยถ้าไม่ตายลูกถ้าไม่ตายเดี๋ยวโยนก่อนโยนก่อนโยนก่อน ถ้าไม่ตายถ้าไม่ตาย รอจังหวะครับนี่แหละ จุดนี้จัดว่าสวย บอกเลยว่าสวยงาม แน่ไม่ โยนยารอเลยนั่นไงมันมีท่าไม่ตายเอาคืนมันมีเอาคืน ไอ้ระเบิดเจ้าเดิม แต่ถ้าไม่เดินไปโดนก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวมันหายไปเอง เนี่ย อีก 1,300 เท่านั้น อีก 1,300 เท่านั้น ยังไงล่ะเพื่อน กูพกยามาเยอะ โดนครับยิงไม่ทันมัน อันนี้ยิงทัน ไปเรื่อยๆเพื่อน ประคองไว้นะครับไม่น่ายาก ไม่น่ายากครับ เลือดเราตอนนี้เลือดเรานำมันแล้วนะครับ 3,000 กว่า มันนี่เหลือแค่1,000 เดียวเอง เราทำให้ตายอีก2ตัวนะครับ ระเบิดหายไปแล้วนะครับเอ้ยเดี๋ยวมันใช้ท่านี้ท่าแรงโอ้โห 1,600 1,060นะครับท่าแรง เดี๋ยวทันอยู่ ทีนี้ละมึง ลุกขึ้นมาเสร็จกู เมกาเฟรมนี่ ดองคี ขอตังค์ก็เยอะอุ้ย 3,500 นอนอ แถมใจโรมอนยัง drop อะไรไว้อีก Defense Chip แหละ เอาเรื่อง ฉันกำลังสูญเสียพลังเนี่ย อะไรของมันวะกลับเป็นปกติยังเนี่ย เดี๋ยวนะเราตอนนี้เราไม่มีไฟฟ้าที่นี่เลย ลองไปถามแอนโดมอนดูดีกว่าว่าจะหยุดพลังงานที่ทิ้งลงไปในน้ำยังไงนะครับ เดี๋ยวอย่าเพิ่งปวดขี้เพื่อน ขี้เลย แล้วก็เก็บ Defense Chip นะฮะ ห้องนี้ก็ไม่น่ามีอะไรแล้วเดี๋ยวกลับไปหาแอนโดมอนก่อน ถึงสักทีนะครับห้องแอนโดมอน กลับมาเคลียร์สิไจโรมอนมันบ้าคลั่งไปแล้วเฮ้นาย ฉันต้องขอโทษด้วยอ้าวเดี๋ยวมึงรู้แหละ เขาไม่ค่อยขอโทษกันตอนนี้จะต้องหยุด เครื่องจักรของโรงงานนี้ก่อน ได้ฉันจะหยุดนะ เอาล่ะตอนนี้ฟังก์ชันของโรงงานหยุดแล้วล่ะ ดีงั้นเดี๋ยวฉันไปเช็คที่ บริเวณท่อน้ำก่อนแล้วเจอกันเพื่อน ต้องขอโทษจริงๆนะ ไม่มีเวลามาคุยแล้วนะครับไปก่อนนะ ผมคุยสัก2รอบนะครับเมื่อกี้เพื่อความชัวร์ในการเดินทาง เราต้องไปตรงท่อน้ำนะครับ แต่ก่อนไปต้องหลบไอ้2ตัวนี้เนี่ย ยังไงเพื่อน ไม่ได้วะเฮ้ยเดี๋ยวมันตาม สุดขอบฟ้ากูไปก็ละจ้องจังหวะนี้นะครับมันตามสุดขอบฟ้าจริงๆเมื่อกี้ ตัดเข้ามาที่ท่อน้ำนะครับ อ้าว หมอกไอ้ชมพูชมพูหายไปแล้วนะฮะ แล้วนูเมมอนล่ะ ดูเหมือนว่าท่อน้ำนี้จะกลับเป็นเหมือนเดิมแล้วนะ และดูเหมือนว่าเขาจะโอเคแล้วด้วยเราแก้ปัญหาได้แล้ว เดี๋ยวอะไรเนี่ยอ้าวเดี๋ยวเกิดอะไรขึ้น ดาดาดาอะไรวะ เอาเดี๋ยวมึงก็เป็นบอสแหละ เพลงนี่บอสมันเลย เฮฟนูเมมอนแต่ไม่น่าเก่ง เฮ้ยเดี๋ยว มีเลือด200ไงมึงก็เกินไป ที่บอกไม่น่าเก่งนี้ไม่ได้คิดว่าจะอ่อนขนาดนี้ ให้กูสู้ทำไมเนี่ย speed ขึ้นมา1ได้ตังค์มา100 บาท แล้วก็มีอะไร drop ไม่รู้นะครับ MP chip เฮ้ยของดี ฉันเหนื่อยมากเลย มันเกิดอะไรขึ้นกับพวกนายเนี่ยอ้าวเดี๋ยว มันถามอะไรของมันวะ เขาดูโง่มากเลย บางทีเขาอาจจะเป็นปกติแล้วนะนั่นน่ะสิ นี่แกเรียกฉันว่าโง่เหรอหยาบคายจริงๆฉันไม่ได้โง่นะฉันชื่อว่านูเมมอนนะครับไปเรื่อยอะตัวนี้ ถ้าเกิดว่านายไม่ได้โง่แล้วนายเป็นตัวอะไร ฉันก็นูเมมอนไง นายรู้ไหมเนี่ยว่าใครช่วยชีวิตนายไว้เนี่ยฮะ เนี่ยฉันช่วยชีวิตพวกนายแหละ ได้เลยได้เลยเดี๋ยวมึงสลับกันแล้ว <laughs> มึงพูดสลับกันแล้ว เขาไม่ค่อยเข้าใจที่เราพูดเลยแต่ช่างมันเถอะไม่ได้สำคัญ เฮ้ฉันจะเป็นคนช่วยจากพวกนายเยี่ยมไปเลยนะครับมันกลับกันแล้วนะครับ เอาเถอะ มาที่เมืองของเราหน่อยละกันรู้ใช่ไหมว่าอยู่ที่ไหน รู้นิดหน่อย แล้วมึงก็เดินไป มึงรู้จริงปะเนี่ย ดูเมมอนเข้าร่วมที่เมือง อะไรของมันวะ เดี๋ยวเก็บ MP chip ของเต็มนี่ว่า กินนี้ก่อน MP chip เก็บไม่ได้ก็เดี๋ยว ใช้ไอ้นั่นเลยละกันนะครับ ไอ้ Defense Chip เพื่อเก็บ MP chip ถ้าปล่อยไว้ตรงนี้ก็เสียดายไง กลับมาเก็บก็ไม่ได้นะครับ ต้องเก็บอยู่ดี แต่ยังไม่กินนะ MP chip แบบขอไปก่อน ทีนี้เรากลับไปไหนดี คุยกับแอนโดมอนปะ น่าจะใช่นะฮะ กลับมาคุยกับแอนโดมอนนะครับดูซิว่าเขาว่ายังไง เราต้องขอโทษจริงๆ นี่เราคงต้องปิดโรงงานกันยกใหญ่เลย เพราะว่าปัญหานั้นนั่นแหละ แต่ไม่เป็นไรหรอก ไม่มีใครจะรู้ว่ามันจะเกิดขึ้น มันไม่ใช่ความผิดของนายนะแอนโดมอน ฉันคิดว่ามีใครบางคนกำลังควบคุมไจโรมอนอยู่ในตอนนั้น คอมพิวเตอร์เนี่ยถูกทำลายไปหมดเลย แล้วก็มีการปล่อยน้ำเสีย นั่นแหละ ใช่แล้ว มันทำให้ดิจิมอนเนี่ยบ้าคลั่งไงล่ะ ฉันก็ไม่รู้นะ แต่ไม่คิดว่าเป็นความบังเอิญหรอก พวกคอมพิวเตอร์เนี่ยจะมีข้อมูลอะไรบางอย่างก็ได้นะ ที่เป็น key สำคัญเลย มาจะสายเกินไปหน่อย แต่ฉันคิดว่ามีใครบางคนพยายามจะควบคุมพวกเรา อ้าว เอาแล้วนะครับ อะไรนะ ฉันคิดว่า ข้อมูลบางส่วนที่หายไปเนี่ยจะเป็น อดีตของเกาะแห่งนี้ แต่ว่าตอนนี้ไจโรมอนที่กำลังบ้าคลั่งไปแล้วทำให้ข้อมูลมันเสียหายนะสิ นั่นนะสิทำไมมันถึงเป็นแบบนี้ล่ะ บ้าจริงเดี๋ยวนะนายไม่เคยเห็นข้อมูลเลยเหรอ ก็ไม่นะ แต่ฉันอาจจะสามารถกู้ข้อมูลขึ้นมาได้ ฉันจะลองพยายามเชื่อมต่อข้อมูลดูแล้วกัน อย่างนั้นเองเหรอ ขอบคุณมากเลย แล้วมันใช้เวลานานไหม ก็คงสักพัก ฉันจะลองพยายามเปิดประตูเมืองอีกครั้งหนึ่งแล้วกัน ยังไงก็เดี๋ยวนายค่อยมาใหม่นะครับ เดี๋ยว ตอนนี้ยังไม่ได้เหรอ ขอบคุณ เดี๋ยวกลับมา ไจโรมอน เอ้ย ไม่ใช่ ไอแอนโดมอน ข้อมูลเสร็จยังเนี่ย มันใช้เวลาอีกหน่อย ค่อยกลับมา โอเค เดี๋ยวกลับมา แสดงว่ายัง ต้องไปทำอย่างอื่นก่อนแหละ งั้นเดี๋ยวผมกลับไปห้องไจโรมอนก่อนละกันนะครับ มันง่วงตอนนี้อีกเพื่อนอย่าพึ่ง จิมอนเราง่วงนะครับ เราไม่ควรปล่อยเขาไว้นาน เดี๋ยวเขาจะไม่เชื่อฟังเรา ไจโรมอน ก็ไม่มีอะไรนี่หว่า โอเคงั้นเดี๋ยวเราจะนอนกันเลยนะครับไม่งั้นเดี๋ยวจิมอนอาจจะโมโหเราได้นะครับที่ไม่ให้เขานอน ก็ยังไงเดี๋ยวคลิปนี้นะครับก็ต้องไว้กันมาคลิปหน้านะครับยังไงก็ฝากติดตามเรื่องราวของอีซ่าและตัวเราด้วยนะครับว่าจะไปยังไงต่อในโกแห่งนี้สำหรับคลิปนี้ต้องไว้ก่อนคลิปหน้านะครับ เจอกัน